เริ่มเกมใหม่กันครับผม รอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าผมจะได้เล่นนักเวทหรือเปล่า ส่วนใหญ่ถ้า อ้าว ตอนนี้ผมนะฮะ ลงในตำแหน่ง นักยิงอีกแล้วนะครับ ผมมีคนลงนักเวทไปก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะคือจะได้เล่นเกรนเจอร์ตัวเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ตำแหน่ง ก็
Please ban a hero.
ขาดขาดกันเกินนะฮะ มีคนแย่งตำแหน่งกันด้วย เรามาแบนกันก่อน ตัวแรกนะครับผมก็เอ๊ะก็ยังลังเลอยู่ว่า กะจะแบนตัวไหนดี เดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อนนะว่าเพื่อนเราอะ เขาพวกไอคนที่เล่นป่าเนี่ยเขาเล่นตัวไหน เพราะผมอะจะมีตัวแบนประจำอยู่คือหยิน ยังไงยังไงตัวนี้ผมก็ต้องแบน เพราะว่าผมอะลงก็จะลงนักเวทกับนักยิง
Your team is banning.
เท่านั้น ถ้าเกิดว่าไอ้ยินเนี่ย เข้าถึงตัวเมื่อไหร่ก็คือหลับได้พักเลย สามสิบ วินาที สี่สิบ วินาทีก็คือแบบ วางเครื่องแล้วไปเข้าห้องน้ำกลับมาทันเลยอะ กลับมาก็คืออ่ะเกิดเล่นใหม่อย่างนี้เลย นะฮะ ก็คือเป็นตัวที่ยังไงก็ ก็เป็นตัวประจำในการแบน ร้อยครั้งก็อาจจะเป็น เก้าสิบห้า ครั้งที่แบนหยินเนี่ย เออผมเนี่ยแหละ ถ้ามีโควต้าการแบนหยินเนี่ยติดอันดับผมก็ติดอะติดเลยอะ
Your team is picking.
ร้อยครั้งก็แบนไปเก้าสิบห้า ต่อไปนะครับจะเป็นการเลือก มีคนเลือกนักฆ่าแล้วหนึ่งตัว
It is better to be feared than loved,
ตัวนี้ ผมก็เล่นก็เล่นได้นะ
Enemy is picking.
if you cannot both.
แต่ว่า ก็ไม่ได้ว่าเล่นดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมชอบมาก ตัวนักฆ่าตัวเนี้ยมันหนีเก่ง ที่ตัวที่หนีเก่งเนี่ยชอบมาก นักเวทอ่ะ ผมชอบเพราะว่ามันไม่ต้องเข้า คุกวงใน
Please pick a hero.
แต่ถ้าโดนล้วงเมื่อไหร่ผมก็ ผมก็ ผมก็หลับสบาย หลับเต็มตื่น คอเต็มผืน ผืนเต็มตัวไปเลย เออ นอนอยู่กลางป่านั่นไปเลย สบาย หลับสบาย มีคนจะใช้ซันนะครับ
I have a heart of light. Therefore, I do not fear the darkness.
ดูก่อนว่า อ่ะ ก็ ก็ให้ไปก็ไม่เป็นไร
So, who's next?
The enemy is picking.
เอาตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ผมจะได้ลง ตำแหน่งเนี้ย ผมจะได้เล่นตัวไหน รอไปก่อน นี่ก็มานั่ง คิดวิเคราะห์แยกแยะนะ นั่งคอควายแหวนยอยักษ์กันก่อนว่า เอ๊ะ ฝั่งตรงข้ามจะเลือกตัวไหน แล้วเราจะเลือกตัวไหนมาแก้เกมกัน ซึ่งเขาเอายิงสองเลยเหรอ
花火
ถามจริงนักยิงเรายังไม่มีเลย
参上。I do what I want
ฝั่งนั้นยิง สองแล้ว
Please pick a hero.
to do.
โอ้โห แท้งสองยิงสอง อุ้ย ก็แอบเซอร์ไพรส์นะว่าอีตัวที่ห้าเนี่ยเขาจะเล่นอะไร เดี๋ยวเราเลือกก่อนนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่า ทีมเราขาดอะไร ผมดูก่อนว่าคนที่สี่เนี่ยเขาเลือกอะไร อ้าวยิงเหรอเขาเลือกนักยิงเหรอ ตำแหน่งคือคือต้องสลับตำแหน่งกันเหรอ ผมต้องเลือกนักเวทเหรอเนี่ยดูดิสี่สามสองหนึ่งแล้วผมจะเลือกทันไหม ได้ตัวไหนเวกซาน่าเออ
Hope will find a way,
นี่ก็เป็น หนึ่งในตัวประจำของผมเหมือนกันนะครับเวกซาน่าเนี่ย
even when all is forlorn.
คือผมอ่ะหัดเล่นเวกตั้งแต่เขายังไม่ยังไม่ได้รีเมคอ่ะยังเป็น ulti ตัวเดิมอ่ะ
Do you want to make friends with Nana?
ที่ ไปใส่ที่ใครก็ได้ได้ตัวละครนั้นมาประมาณสิบห้าวิอ่ะแล้วก็มาช่วยสู้ ถ้าถ้าได้แท้งมาก็เหมือนเรามีแท้งเพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะในสมัยก่อนอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ช่วยสตรง stun อะไร ถามว่าเดี๋ยวนี้มันก็มันก็ดีขึ้นที่มันทำจังหวะได้แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่า ulti เก่าอ่ะมันอึดกว่าผมแบบพอเรา เรา ulti ใส่แท้งอ่ะเหมือนเราได้แท้งเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ คือสถานะมันลดลงอ่ะเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่มันมันเหมือนเราได้ตัวละครเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว มันได้แทงเพิ่มมาตัวหนึ่งเลยได้นักยิงได้นักสู้อะไรเงี้ยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันผมว่าผมก็ ก็ก็ชอบนะเวอร์ชันเก่าก็ชอบเวอร์ชันใหม่ก็ชอบเวอร์ชันนี้ก็ดูดูดูเป็นผู้หญิงดูเป็น ดูเป็นสาวคอสเพลย์ดีเออเวอร์ชันเก่านี่ดูเป็นโอ้โหแบบผีตายซากอะแต่ถามว่าเวอร์ชันเก่ามันก็ดูมีเสน่ห์กว่า และที่สำคัญ skin epic ของ เวกซาน่าคือแบบโอ้ยมันเหมือนมันเหมือนแค่เอาชุดสีแดงมาใส่อะมันมันไม่ epic เลยมันแบบโอ้มันแบบคือ skin epic แต่มันไม่ epic อะ skin แบบ skin ถูกๆอะยังสวยกว่าอีกอะเอฟฟงเอฟเฟกผมแบบ
Welcome to Mobile Legends!
โอ้ยอยากจะขอเลยอะขอให้แบบปรับรีเมคเวก
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ซาน่าแล้วว่า remake skin มันหน่อยได้ไหม
All troops deployed!
ช่วย remake skin มันด้วยให้ epic มันสมกับการเป็น
Till Richburg breathes again.
epic หน่อย เนี่ยผมก็ติดใจแค่ตรงเนี้ยผมแบบมี skin epic อยู่อีก ไอ ดีหนึ่งอะ
I'll be the beacon that guides Necrokeep through the dark.
ผมใช้ แล้วแบบ มันเหมือน มัน มันไม่ได้ ไม่ได้ epic อะ เป็น epic ที่แบบก็แค่ใส่ชุดแดงอะ epic แค่แค่ตอนโชว์ โชว์นี่เราก็ตีตีไปก่อนเออตีไปคุยไปนะแล้วก็ตี
It is a blessing to bloom and to wither.
ไป เออ ข้อดีนะครับเวกซาน่าเนี่ย เก็บ creep ได้ค่อนข้างไวทีเดียว เออ
Fear!
แต่ถ้าโดนตามล่ามันก็ก็ก็ต้องหนีให้ทันนะหนีให้รอดอ่ะ ผมนี่คือเล่นเวกซาน่าเนี่ยไม่ได้เน้นไม่ได้เน้นไม่ได้เป็นสาย เอ่อ damage นะครับผมเป็นสายเรียกว่ากึ่ง
Leap!
support กึ่งเอาตัวรอดด้วยซ้ำ คาถาก็คือเอาคาถาวิ่งหนีมาเลยอ่ะ ไอไอตัวที่มันเป็น
In memory of the fallen.
ความสามารถไอพิเศษอะไรที่ที่เขาเลือกได้อ่ะก็เลือกแบบ มันจะมี
Shame on you.
การแบบตีเร็วอะตีแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออนี่เราก็ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างงี้ ตอดไปตอดให้เขากลับบ้านนะฮะ คือถ้ามีโอกาสก็ตอดให้เขากลับ บ้าน
Taste the despair.
เหมือนเดิมอ่ะผมเป็นคนชอบแบบ
For one day,
ชอบติดแบบ
Necrokeep will bathe the daylight.
ตีป้อมอ่ะ ตีคีปตีป้อมให้มันหมดหมดอ่ะเออคือถ้าเป็นไปได้นะผมยืนตีป้อมมาเพลินเลยอ่ะถ้าเพื่อนไม่แบบไม่ตามหรือว่าเขาไม่ด่าผมซะก่อนผมก็จะไม่ค่อยไม่ ค่อย
Mind your steps, visitor,
ไม่ค่อยได้เข้าอ่ะ
for Necrokeep is cold and hostile.
อืม แต่ตาเนี้ยค่อนข้างที่จะดีหน่อยเพราะว่า มันไม่มีตัวล้วงตอนนี้ผม เลือกเลือก item นะฮะนอกจากรองเท้าเนี่ยเลือกชิ้นที่หนึ่งแล้ว
Tears and laughter,
อย่างที่บอกว่าผมอะเหมือนเน้นเป็น
such extravagant graces.
เป็นเอ่อ mage สาย support มากกว่าผมก็เลยจะเน้นไปที่ item เพิ่มเอ่อเรียกว่าลดเอ่อลดอะไรนะลด cooldown ผมจะออกลด cooldown อะสองชิ้น
I was supposed to marry him.
สองหรือสามเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่ว่าสมควรนะอ่านี่ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยนิดนึง มามาตอนท้ายเหมือนตำรวจอะ ตำรวจมาตอนจบเรื่องอะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะเราก็แบบเออได้ช่วยนิดนึงนะไม่ไม่โดนด่าเยอะนะไม่ใช่ว่าแบบ
There are memories time does not erase.
เขา เสียหายกันไปแล้วแล้วเราเพิ่งจะมาแบบเหมือน มาแล้วแบบอ้าวไม่มีเรื่องอะไรแล้วไม่หว่าอะไรเงี้ยเดินเล่นในแมป เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ
This is not the end for us.
ก็ต้องแอบนิดนึงเออคนที่แบบเล่นโปรโปรเนี่ยเขาก็ชอบดักทำร้ายผมบ่อยๆผมก็จำมานะครับผม นะมันพอจะดักทำร้ายไม่มีใครออกมาให้ให้ลุยสักตัวงงนี่ ก็ถือว่าไม่ได้ช่วยด้วย โอ้โห skill มันออกไปช้ามือมันมือมันเนิบไปหน่อย โอ้โหพอคิวเสร็จปุ๊บโอ้ยอันนี้นะเราก็นี่นิดนึงขัดจังหวะจังหวะนี่นิดนึงต่อด้วยสัตว์ไว้ไว้ไว้เราถือโอกาสวิ่งเลยนี่ปล่อยไปก่อน กด ulti ไปก่อนนะฮะกดมั่วๆไปเลยเผื่อให้ ให้ให้ศัตรู เขาหวั่นๆนิดนึงว่าเอ้ย มี ulti มาแล้วเขาก็จะหนีจะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าถึงเวลาจริงๆเราก็ เราก็ไม่ไม่คุกวงในอ่ะ นักเวทนะเหมือนกระดาษอ่ะ เลือกกระดาษมาเล่นนะ
The silence of Necrokeep is too cold.
แต่อันนี้ก็ต้องเป็นกระดาษที่เน้นเอาตัวรอดนะไม่เน้น damage อย่างที่เห็นนะฮะไอ้คาถาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อะที่เขาให้ให้เลือกอะปกตินี่นักยิงอะเขาจะใช้อันนี้กันนะก็คือยิงไปปุ๊บอะมันก็จะวิ่งเร็ว
This is not the end for us.
หนึ่ง จุดห้า วินาทีแล้วก็สร้าง damage ได้นิดหน่อย ผมเอามาเพื่อใช้วิ่งหนีเลย แล้วเวลาเลือดน้อยๆอ่ะมันก็ทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อย คือเอามาเพื่อวิ่งหนีเท่าหนีเลยเจอนักสู้เจออะไรวิ่งแทงพุ่งเข้ามาก็คือกดตีทีหนึ่งแล้ววิ่งเลย วิ่งหน้าตั้งขาลาบไปเลย อันนี้เราก็เข้าไปแล้วนะ แอบแอบแอบนิดนึงแล้วก็ ปังนี่ โอ้โหลาด เออให้มันไวๆหน่อยมือมันช้าแต่หินมันไว เออปาหินเอาดีกว่า ปาหินแล้วลาดได้นะฮะ จริงๆอ่ะผม damage จะไม่แรงเลยนะแต่เก็บ creep ได้ค่อนข้างไว เพราะว่ามันก็ เรียกว่าเน้น พอ skill มันปล่อยได้ไวขึ้นอ่ะ มันปล่อยได้บ่อยขึ้นมันก็ทำให้เรา ไวขึ้นไม่ไม่ทันละ อย่าเข้าไป
It is a blessing to bloom and to wither.
โอ้โหเข้า ลึกมากหิว หิวมากจะรอดไหมนะเออรอดมาเถอะ
Taste fair.
อย่าอย่าแลกเลย ถ้าเข้าไปขนาดนั้นเราก็ปล่อยให้เขาไปตั้งตัวนิดนึงก็ได้นะ เออเราไม่ต้องแบบไปหิวว่ามึงต้องตุยต้องจัดการเก็บคิวให้ได้นะปล่อย ให้เขาไปตั้งตัว
I was supposed to marry him.
บ้างก็นิดนึงเออ
In this gown.
เหมือนก็คาดหวังว่าเขาก็คงปล่อยให้เราตั้งตัวนะนี่เราก็ปล่อยปล่อยไปก่อน อันนี้นะเป็นการปล่อยทำจังหวะไปก่อนช่วยได้ช่วยไม่ได้อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยนะ นี่แล้วก็นิดนึงนิดนึง ออกไป คนส่วนใหญ่นะจะเล่นเว็กซาน่าสาย damage สายที่เรียกว่าเจาะเกราะเวทแรงออก
For one day,
ผลึกเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ย
Necrokeep will bathe the daylight.
ผมผมไม่มีให้เห็นหรอกผมผมแล้วมีแต่เวทประมาณว่า คือ อะไรที่มัน เนี่ยเนี่ยผมได้หนึ่งตัวแล้วก็คือ
Mind your steps.
ถ้าช่วยเหลือ
The Necrokeep is cold and hostile.
หรือคิว ได้เนี่ยผมก็จะลด cooldown ของ ulti เนี่ยไวขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ช่วยทำให้ผมอะ ปาหินได้บ่อยขึ้นเออเป็นนักปาหินนี่ เออปาปาใส่ปาใส่ ปาหินได้บ่อยขึ้นมันก็ดีอ่ะเออแต่มันก็ต้องช่วยต้องต้อง ช่วยคิวด้วยไม่งั้นมันก็ปาได้ไม่บ่อยเนี่ยอันนี้เราก็ส่งมือหยิบ ยื่นมือเข้าไปช่วยนะเป็น skill ยื่นมือ ยื่นมือเข้าช่วยนี่เอออันนี้เราก็ต้องหนีแหละเห็นไหมเห็นไหมเราก็จะวิ่งเร็วอันนี้คือเราวิ่งเร็วเราก็จะวิ่งจาก ทั้งคาถาต่อสู้แล้วก็ทั้งไอ้ตัวที่เป็น คาถาพิเศษอะที่มันตีแล้วทำให้วิ่งเร็วอะเออ คือช่วยกันวิ่งสุดฤทธิ์อะ ผมนี่คือ
There are memories
มันหนีไม่ได้เวกซาน่า
time does not erase.
มันก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ จริงๆนะผมก็เคยเล่นหลายสายแล้วสาย damage ก็เล่น damage แบบ damage ล้วนเลยนะไม่ต้องเอาไม่ต้องไอ้นี่เลยอะ เรียกว่าดัก สานี่จะได้ไหมไม่รู้ตีก็นี่เอออย่างน้อยก็ได้ช่วย คือ damage ล้วนน่ะแรงจริง แต่ตีทีนึงคนเขาก็หลบกันได้อะไม่โดน เออผมก็เลยคิดว่าเน้นออก skill ได้บ่อยๆดีกว่าเพราะเวกซาน่าเนี่ย skill แรกอ่ะ มันทำให้สับสนก็คือขัดขัดจังหวะคู่ต่อสู้ได้หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งวิอ่ะ skill ที่สองก็ช้าทำให้ช้า เนี่ยเราก็ขัดจังหวะไปเราก็ทำให้ช้าไปแหลกไปเราก็อยู่ห่างๆหน่อยเพราะเราก็แหลกอีกอะไรอีกเนี่ยเออ แล้ว skill ที่สามก็ทำให้ตัวลอยนี่ตัวลอยก็คือยิงไงไอ้พวกยิงไอ้พวกแบบโดนชื่นชมเยอะๆก็ตัวลอยเออไม่ใช่คนละ
The silence of Necrokeep is too cold,
ลอยกัน บางทีนะ
too loud.
ผมเห็นเพื่อนน่ะวิ่งเข้าป่ามาเมื่อกี้ นึกว่าคู่ต่อสู้จะวิ่งหนีอยู่แหละอ๋อดูอีกทีเอ้าออทิวนาพี่ทีมเดียวกันนี่หว่า คือจะวิ่งหนีอยู่แหละ บางทีเราไม่ได้ดู map อะตัวสีแดงตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราไม่ได้ดูอะเราเห็นใครวิ่งเข้าป่ามาดูวิ่งหนีก่อน
Tears and laughter,
อ๋อเพื่อนเรา
such extravagant graces.
โอ้ เข้ามาใกล้คือกลัวมากการถูกประชิดตัวเนี่ย นักเวทถ้าถูกประชิดตัวก็ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเล่นอ่ะอืมก็ปล่อยไปปล่อยจอยแล้วก็พักไปเลยสามสิบวินาที เออนี่เราก็เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเข้ามาใกล้ๆนี่มันก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดอ่ะเออ ไม่ได้อ่ะ
Does it
เวทห้ามตายนะถ้าเราไม่ตายเรายังช่วยเพื่อนเราได้นะ
farther?
เนี่ยเราก็ต้อง พยายามให้รอดให้ได้เนี่ยอยู่แนวหลังให้ได้แล้วก็วกกลับไปเพื่อช่วยเพื่อน
For Necrokeep!
เนี่ยวิธีเล่นของผมก็จะเป็นแบบนี้ ผมอยู่แนวหลังเลยผมจะไม่แบบล้ำหน้าถ้าเป็นไปได้ต้องเห็นต้องเห็นในแมปก่อนนะ ว่าใครอยู่ตรงไหนไม่งั้นผมไม่แบบเนี่ย ก็วนไปดิวนทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เพื่อนก็เล่นไปเถอะเออเนี่ยแล้วก็เออไม่ทันเห็นไหม ข้อเสียของคนขี้กลัวก็คือบางทีไปช่วยเพื่อนช่วยไม่ทัน เพื่อนเขาก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอกเนาะเราก็พลาดแค่ครั้งสองครั้ง
There's no farther for us to go.
แต่เราก็พลาด ตลอดเวลานะ <laughs> ก็ไม่พลาดหรอกนี่นี่เดี๋ยวพลาดแล้วกูพลาดแล้ว ตายแล้วกูแน่ๆกูไปแน่ๆเนี่ยไปไปไม่รอดแน่ไม่รอดจะรอดไหมจะรอดไหมมีซิกแซกซิกแซกโอ้ยจุกจุกกูจุกกูจะรอดไหมนะโอ้ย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 อย่าอย่าเข้าโอ้ยรอดไหมโอ้ยจุกกูจุกก่อนโอ้ยโอ้โห วินาทีเฉียดตุย คือ เอาอย่างนี้ฉากเมื่อกี้ ช็อตการต่อสู้เมื่อกี้ เป็นใครใครรอดบ้าง เป็นผมผมยังคิดว่าผมไม่รอดเลย แต่ในเมื่อถ้ามันยังไม่นอนเนี่ย มันก็ต้อง สู้ต่อไปให้ถึงที่สุดเมื่อกี้ผมเลือกอะไร
Mind your steps, visitor, for Necrokeep is cold and hostile.
ไว้ ผมรู้สึกว่าผมไอ้นี่เสร็จแล้วหมดแล้ว เอ่อ ผมเลือกของไอ้นี่หมดแล้ว อ่าผมจะใช้แค่สองตัวนะครับผมที่เป็นลดลดคูลดาว อันนี้อันนี้เราออกอันนี้ละตัดเลือดตัดเลือดเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาเอาไปรวมกับเผาไหม้ ก็คือ two in one เลยตอนนี้เราก็ไม่สนเพื่อนแล้ว โอ้โหหลอดเดือดเลือดอยู่ตึงหนึ่งเพื่อนตีไปเลยเออเพื่อนเป็นตัวล่อนะใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์ ก็ตุยไป
Anything for Necrokeep.
เออเอาตัวไม่รอดก็ตุยไปอ่อนแอก็แพ้ไปเออมันหลอดเหลือเลือดอยู่เท่านั้นน่ะ โอ้โหถ้าช่วยเพื่อนก็ ก็โง่แล้ว ถ้าเพื่อนมึงถ้าเพื่อนไม่เก่งก็ก็ก็ตุยไปเลยนี่คือบทลงโทษของคนไม่เก่งเออ เออฉันก็ฉันก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ฉันก็ขี้กลัวเข้าใจไหมคนขี้กลัวมันเล่นอย่างนี้แหละมันเล่น safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้นะเราไม่อยากตุยอ่ะ ตุยเยอะคือ เราตั้งใจเล่นอ่ะ แล้วเราแบบอุ้ยเล่นเต็มที่แล้วตุยตุยเยอะเคยเล่นแบบ เล่นสายเวทนี่แหละแล้วบังเอิญเจอพวกแพ้ทาง
I was supposed to marry him.
โอ้โห
And this
คือเรา เออเราเราคิวไม่ได้เลยเราตาย แปดมั้งแล้วเราก็ได้ช่วยเหลือประมาณสักสามหรือสี่อ่ะ โดน เอ เอฟ เค อ่ะ ไม่ต้องเล่นเลยห้านาทีก็คือแบบ ลงโทษกันแบบ
Understood.
เราก็แบบโอ้โหทำไมเราตั้งใจเล่นน่ะ แต่มันเจอเซเบอร์อย่างเงี้ยมันเจอแบบใครอย่างเงี้ยเข้าถึงตัวก็แบบก็ไม่รอดแล้วอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า มันมันฝังใจอะว่าในแต่ละครั้งที่แบบ ห้ามเลยห้ามตุย ห้ามเย่ห้ามตุยเย่อะไรทั้งสิ้นห้ามแบบ คือต้องเล่นอย่าง safe ที่สุดอะช่วยเพื่อนอย่างอย่าง คือตัวเองเอาตัวให้รอดด้วยแล้วก็ช่วยเพื่อนให้ได้ด้วยอย่างเงี้ย มันเหมือนจะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกแต่สำหรับผมมันยากมากเลยถ้า เกมเนี้ยถือว่าดีมากที่ไม่มีตัวล้วงเลย ตัวเดียวที่วิ่งเข้ามาหาเราไวมากก็อาจจะมีสองตัวก็คือ อ่าแทงที่มันพุ่งเข้ามาเลยนี่ตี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 นี่ช่วยตีช่วยตีช่วยตีนี่ ผมบอกแล้วถ้าถึงป้อมเมื่อไหร่ไม่ไม่รอหรอกไม่รอโอกาสหรอกจะวิ่งเข้าไปตีอย่างเดียวเลย คือไม่รอให้เลือดเหลือจึงนึงแล้วอุ๊ยวิ่งกลับดีกว่าเก็บคิวเพิ่มไม่มีอ่ะ ไม่ไม่มีโอกาสนั้นจากผมแน่นอน นี่ผมก็ ยังอยู่ในตำแหน่งตำนานอยู่นะครับผมยังไม่ได้เลื่อนเป็น อ่าเทพนะครับ เพราะว่าผมเล่นวันละสองสามตานะมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้าง ก็ยังดีนะครับผมเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ตาหน้านะครับ